หลังจากที่วานนี้เพจก้าวไกลโกหกอะไรได้โพสต์ภาพและข้อความระบุว่าทุกคนคะสามหนุ่มมาเยี่ยมบุ้งกับตะวันที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์จะให้ซื้ออะไรไปฝากดีต่อมาก็ได้โพสต์คลิปอาจารย์ทันหรือดร.ทันกวินรัฐวัฒน์อังกูลรีวิวซื้อของเข้าเยี่ยมบุ้งกับตะวันผู้ต้องขังที่อดข้าวและน้ำมากว่า 20 วันแล้วโดยบอกว่าซื้อของไป112 บาทเช่นสบู่แป้งนมโจ๊กน้ำพริกนรกน้ำพริกเผาอาจารย์ทันบอกด้วยว่าสำหรับคนที่เป็นห่วงเรื่องอดอาหารนั้นไม่ต้องห่วงมีคนซื้อของให้สองคนนี้ทานอยู่แล้วนั่นแสดงว่าไม่ได้อดอาหารจริงล่าสุดเพจ Facebook ตะวันก็ได้โพสต์บันทึกเยี่ยมตะวันแฟรงค์วันที่ 20 กุมภาพันธ์ตะวันนั่งวีลแชร์ออกมาเยี่ยมผ่านจอตะวันมีอาการอ่อนเพลียพูดช้าเสียงเบาปากแตกแห้งแตกจนลอกเมื่อวานแจ้งว่าเมื่อคืนอ้วกออกมาเป็นน้ำย่อย1ครั้งมีอาการคล้ายจะอ้วกแต่อ้วกไม่ออกอีกหลายครั้งตลอดคืนรู้สึกว่าสมองตัวเองช้าลงมีอาการหลงลืมสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวตะวันชั่งน้ำหนักได้ 41.1 กิโลกรัมค่าคีโตนวัดได้1บวกค่าความเป็นกรดในเลือดอยู่ที่ 10 ตัวร้อนมากจนต้องเอาน้ำมาลูบตลอดเวลาและร้อนจากภายในร่างกายโดยตะวันบอกว่าได้ยื่นหนังสือเรื่องที่ผู้คุมคนที่ทำร้ายร่างกายผู้ต้องขังไปเรียบร้อยแล้วโดยได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายในการเขียนตะวันบอกว่าช่วงนี้มีอาการแปลกๆ2 คืนก่อนก็ฝันว่าได้รับหมายเรียกคืนที่ผ่านมาก็ฝันว่ามีหมายจับและหยกโดนจับไปกับเพื่อนๆต่อหน้าต่อตาใช้ระยะเวลานานกว่าจะแยกออกว่านั่นคือฝันตะวันยังยืนยันที่จะอดน้ำและอดอาหารต่อเพื่อ3ข้อเรียกร้อง ส่วนแฟรงค์เมื่อคืนหมอบอกว่าที่แฟรงค์มีอาการชักน่าจะสาเหตุเกิดจากความเครียดมีอาการมือเกร็งมือชาต้องใช้เครื่องช่วยให้ออกซิเจนผ่านทางจมูกเพราะหายใจไม่ทันค่าน้ำตาลบ่ายนี้วัดได้ 58 แฟรงค์น้ำหนักเหลือ 39.3 กิโลนอนไม่ค่อยหลับจะหลับในช่วงกลางวันแทนร้อนภายในตัวช่วงนี้ต้องใช้วีลแชร์ตลอดไม่สามารถเดินเองได้แฟรงค์กำลังใจเกินร้อยยังคงยืนยันอย่างหนักแน่นอดน้ำอดอาหารต่อเพื่อ3ข้อเรียกร้องเหมือนกันขณะที่ทวิตเตอร์ของศูนย์ทนายความก็ได้โพสต์อัปเดตการอดอาหารประท้วงของบุ้ง-ตะวันแฟรงค์วันที่ 20 ทั้ง3อยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์และอาการไม่สู้ดีบุ้งทะลุวังยังคงเดินหน้าประท้วงเพื่อ2ข้อเรียกร้อง 1. เรียกร้องให้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม 2. จะต้องไม่มีใครติดคุกเพราะเห็นต่างทางการเมืองอีกวันที่ 19 กุมภาพันธ์บุ้งต้องเจาะเลือดไป4หลอดแต่การเจาะเป็นไปอย่างลำบากเพราะเลือดไหลออกน้อย ลักษณะหยดต่อหยดอย่างช้าๆเมื่อคืนที่ผ่านมาบุ้งกับตะวันอ้วกเกือบตลอดทั้งคืนตัวร้อนต้องเอาแผ่นประคบเย็นวางที่ศีรษะตลอดมีอาการตาลอยหน้ามืดเหนื่อยหอบตลอดเวลามีแร่ธาตุโซเดียมและโพแทสเซียมในเลือดเริ่มต่ำปัสสาวะมีสีเข้มมีภาวะเลือดเป็นกรดปวดท้องลามไปจนถึงกระดูกสันหลังตลอดเวลาแต่ต้องอดทนจนรู้สึกว่าเหมือนชินชาสำหรับแฟรงค์และตะวันอดอาหารและน้ำประท้วงเข้าวันที่7แฟรงค์นั้นมีอาการชักมีอาการมือเกร็งมือชาต้องใช้เครื่องช่วยให้ออกซิเจนผ่านทางจมูกเพราะหายใจไม่ทันแพทย์คาดว่าเกิดจากความเครียดน้ำหนักตัวลดลงเหลือประมาณ 39 รู้สึกร้อนจากข้างในร่างกายอ่อนแรงมากจนไม่สามารถเดินเองได้ต้องนั่งรถเข็นตะวันวันนี้นั่งรถเข็นออกมามีอาการอ่อนเพลียพูดช้าเสียงเบาปากแห้งแตกจนลอกเมื่อคืนที่ผ่านมาอาเจียนออกมาเป็นน้ำสีใสรสเปรี้ยวหนึ่งครั้งมีอาการคล้ายจะอ้วกแต่อ้วกไม่ออกอีกหลายครั้งทั้งคืนรู้สึกว่าการประมวลผลช้าลงมีอาการหลงลืมไม่มีสติอยู่กับปัจจุบันน้ำหนักตัวลดลงเหลือประมาณ41กิโลกรัมตัวร้อนมากจนต้องเอาน้ำมาลูบตลอดเวลาขณะที่คอมเมนต์ชาวเน็ตบางส่วนระบุว่าแล้วบุ้งค่าความเป็นกรดระดับไหนอดข้าวมาเดือนหนึ่งแล้วท่องสัมมาอรหังไว้ตลอดเวลาหายใจเข้าออกวิญญาณที่หลุดออกจากร่างจะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะลูกนะหายใจไม่ออกแล้วเหรอไหวมากสาธุ999คิดเอาเองนะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ